ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะอิ๋วชวนปลูกวันนี้จะพาเอา ของที่เหลือใช้ในครัวเรือนเรานะคะ ของอิ๋วนี่คือนอนนานะคะใช้ฟืนหุงต้มอาหารแทน เตาแก๊สนะคะอิ๋วก็เลยจะมีพวกขี้เถ้าถ่านเนี่ยค่ะเหลือเยอะมากแล้วช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะคะปัญหาเรื่องเชื้อโรคเชื้อราในดินหรือดินมีความเป็นกรดอะไรเนี่ยค่ะจะเยอะมากอิ๋วจะใช้ตัวนี้แทน ปูนขาวนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปทำดูไปดูกันว่าอิ๋วใช้ยังไงนะคะอิ๋วจะตักเอา ขี้เถ้าตัวนี้นี่ขี้เถ้าอันนี้เก็บไว้ ปกติเราจะเก็บไว้แล้วก็เอาไปโรย ได้เลยนะคะโรยตามโคนต้นไม้ได้เลยอันนี้ใช้ไป เก่าๆเนี่ยใช้ไปหมดแล้วอันนี้ตัวใหม่ เก็บไปใหม่ยายเอาไปใช้กับสวนพริกไปหมดแล้วอันนี้วันนี้อิ๋วจะพาเอาไปใส่ที่สวนโหระพานะคะเพราะว่าโหระพาของอิ๋วเนี่ยบางทีในช่วงหน้าฝนที่อากาศ ชื้นๆเกินไปเนี่ย ปัญหาเรื่อง ใบโหระพาเป็นโรคเชื้อราราน้ำค้างรา ดำๆที่หลังใบอะค่ะเป็นใบเหลืองๆแล้วพลิกดูใต้ใบแล้วจะเป็น สีดำๆอะค่ะเพื่อนๆอันนั้นคือเป็นโรคเชื้อรานะคะถ้าเป็นพวกมืออาชีพพวกที่เล่นเคมีเขาก็จะใช้ยากำจัดเชื้อราพ่นนะคะ ไอ้พวกที่เขาทำขายอะค่ะอันนั้นเขาก็จะมียากำจัดเชื้อราแต่ของเราไม่มีเราใช้เป็นตัวนี้เราจะยังไม่ให้เขาเป็นก่อนเราจะป้องกันก่อนนะคะหรือบางทีถ้าเป็นแล้วก็เอาโรยนี่ก็อยู่ลองทำดูแล้ว ใช้ได้นะคะหายอยู่นะคะเพื่อนๆไปค่ะไปที่สวนโหระพากันนะคะเดี๋ยวอยู่พาไปจัดการ ไปดูกันว่าอยู่ทำอย่างไรนะคะ ค่ะเพื่อนๆโหระพาอิ๋วแปลงนี้อิ๋วเพิ่งทำการดายหญ้าออกให้เขานะคะหน้าฝนเนี่ยหญ้าออกมางามมากๆอิ๋วต้องทำการดายหญ้าก่อนนะคะเพื่อนๆ อันนี้โหระพาแปลงนี้นี่เกิดจากอิ๋วเอาเม็ดมาหว่านนะคะไม่ได้ ย้ายต้นกล้ามาปลูกนะคะใช้เม็ดโรย แล้วก็ต้นไหนที่เขาขึ้นถี่เกินไปอิ๋วก็จะ ถอนเอาไปปลูกที่อื่นนะคะแล้วก็คงต้นไว้นะคะ อันนี้รากเขาจะไม่กระทบกระเทือนนะคะเพื่อนๆถ้าทำแบบนี้เพื่อนๆดูหญ้ากับโหระพาอิ๋วงามเท่าๆกันเลยไหมคะอิ๋วเพิ่งไดให้เขาเสร็จอันนี้อิ๋วปลูกเป็นริมรั้วนะคะ ปลูกเป็นริมรั้วเป็นแถว ใบตอนนี้กำลังงามมากอิ๋วเก็บผลผลิตไปได้เยอะต่อเยอะแล้วนะคะหลายเที่ยวหลายรอบแล้วพยายามจะไม่ให้เขาออกดอกนะคะถ้าเขาออกดอกแล้ว มันจะไม่เป็นที่ต้องการของตลาดนะคะ นี่เพื่อนๆดูเลย เดี๋ยวอีจะบอกวิธีการดูแลไม่ให้โทรมด้วยนะคะอันนี้คือ 2 เดือนได้ค่ะ ต้นยังไม่นั่นมาก อันนี้ปลูกชิดริมรั้วไม่ได้เพื่อนๆดูสิ ดูควายอิ๋วอะค่ะดุมากเขาถ้ามีหญ้าขึ้นริมเนี่ย อิ๋วจะปล่อยให้หญ้าขึ้นรกไม่ได้เพราะเขาจะชะโงกหัวเข้ามากินหญ้านะคะอิ๋วก็เลยต้องปลูกห่างนิดนึงค่ะ นี่ดื้อมากๆเลยนี่ แก๊งจอมซนของ คุณตานะคะ ทำรั้วไว้ดีแค่ไหนก็พังเข้าได้เอาละค่ะ ขี้เถ้าที่อิ๋วเอามา ที่ตักมาเมื่อกี้นะคะวิธีการใช้อิ๋วก็จะเอามาสดๆแล้วก็โรยอย่างนี้เลยค่ะเพื่อน โรยตัวนี้แทนปูนขาวนะคะกรณีที่เกิดเชื้อรา คือ พอดีอันนี้ของอิ๋วยังไม่เกิดนะคะเพราะว่าอิ๋วส่วนมากจะป้องกันไว้ก่อนนะคะ ไม่ชอบที่แบบแก้ไขตามหลังนะคะเรารู้ว่าการปลูกโหระพาเราจะเจอปัญหาคือใบเขาจะเหลืองๆแล้วก็พอเรา พลิกดูใต้ใบเขาจะเป็นสีดำๆนะคะอันนั้นคือเวลาเราเก็บนี่ลูกค้าเขาก็ไม่อยากซื้อเนาะเขาก็อยากได้แต่ใบเขียวๆสวยๆแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดแบบนั้นแล้วนี่ส่วนมากสวนบางสวนเขาก็จะใช้เป็นเคมีพ่น เป็นยากำจัดเชื้อรานะคะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆถนัดสายนั้นเพื่อนๆก็ไปบอก ที่ร้านขายยาได้เลยเป็น ยากำจัดเชื้อรานะคะไอตัวนั้นพ่นแล้วก็จะหายเลยนะคะแต่ว่าไม่แน่ใจเรื่องสารเคมีตกค้างนะคะอิ๋วจะไม่ใช้เพราะว่าเขาเป็นพืชใบ ผู้บริโภคลูกค้านี่เขาจะเด็ดเอาใบไปกินเนาะสงสารเขาไม่รู้ว่าตกค้างอะไรแค่ไหนเราไม่รู้นะคะ คือเราพยายามเราปลูกเป็นอินทรีย์เราก็จะเน้นธรรมชาติแบบนี้นะคะอันไหนที่ พอช่วยได้เราก็จะเอามาช่วยนะคะ คือก่อนหน้านี้มันเคยเหลืองแล้วอิ๋วเอามาโรยนะคะแล้วมันหายอิ๋วก็เลยจะแบบทำนองแบบว่าใช้ดีแล้วบอกต่อประมาณนี้นะคะเพื่อนๆนี่อิ๋วใช้โรยอย่างนี้เลยค่ะเพราะว่าในตัวฐานเนี่ย เขาจะมีความเป็นด่างนะคะ ในตัวขี้เถ้าเนี่ยมีความเป็นด่างแล้วก็ เขาก็จะมีควันไฟ มีสารซิลิก้าที่แบบว่ามดไม่ชอบแมงไม่ชอบอะไรประมาณนี้นะคะเราจะได้หลายๆต่อนะคะนอกจากจะได้ความเป็นด่างลบกับความเป็นกรดในดินนะคะ ปรับสภาพดินอะไรประมาณนี้นะคะเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะแล้วก็เขาก็จะมี ธาตุโพแทสเซียมฟอสฟอรัส เยอะมากๆด้วยนะคะ เหมาะสำหรับพวกพืชที่กินผลนะคะเพื่อนๆแต่ว่ามันก็ใช้กันได้ค่ะพวกมดพวกแมลงจะกลัวเพราะว่า อย่างเช่นที่เขานิยมเอาน้ำส้มควันไม้มาใช้ใช่ไหมคะน้ำส้มควันไม้ก็จะแบบมีเป็นกลิ่นควันไฟอะไรเงี้ยพวกมดพวกแมลงก็จะไม่ชอบนะคะอันนี้ก็คล้ายๆกัน คือใช้ทดแทนกันได้แต่ว่ามันก็ไม่ได้ 100% นะคะเราอันไหนที่พอได้เราก็ช่วยๆทำไปก่อน เผื่อมันจะดี อันนี้ของอิ๋วใช้ไป สัก2 อาทิตย์อิ๋วจะทำทีหนึ่งนะคะ ก็จะเก็บเอาขี้เถ้าอย่างเงี้ยค่ะ มาโรยโรยโรยอย่างนี้ค่ะ แต่ไม่ต้องเยอะไม่ต้องบ่อยมากนะคะ บางที่ถ้าเป็นคนเมือง มีเนื้อที่ไม่เยอะปลูกไม่เยอะก็จะแช่เอาน้ำนะคะ เอาน้ำด่างเขานะคะ มาใช้ แล้วก็ฉีดพ่นใบนะคะ ไล่มดด้วยค่ะ เพราะว่ามดนี่จะนำปัญหาหลาย ๆ อย่างมาให้เรานะคะ นี่พวกนี้นี่ถ้าเพื่อนๆ ปลูกเยอะๆเพื่อนๆโรยเป็นแปลงๆเหมือนอยู่เนี่ยค่ะ เวลาเขาขึ้นมา ถี่ๆแล้วเราก็ ถอนแยกๆเขาออกนะคะ แล้วก็ปล่อยเอาต้นที่แข็งแรงขึ้นนะคะ แล้วก็มันเด็ดตกแต่ง อย่าให้มีดอกนะคะ ถ้ามีดอกอย่างนี้ก็ตัดออกนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะพาไปดูแปลงนู้นดอกออกเยอะเลยยังไม่ค่อยว่าง เนี่ยตัดออกทิ้งอย่างนี้ค่ะ ส่วนเวลาตัดขายนะคะเพื่อนๆ ตัดลงลึกๆนะ อย่าตัดสั้นมาก เอาให้เป็นกิ่งแก่ ลงประมาณต้นขาวๆเลยค่ะ นี่แหละต้นขาวๆ เพราะว่าเวลาเขาแทงยอดเขาจะได้ยอดที่สวยและอวบนะคะ ถ้าเราไปเด็ดแค่ ยอดสั้นๆ การงอกขึ้นมาใหม่ มันจะไม่โอเคเท่าไหร่นะคะอิ๋วลองเปรียบเทียบดูแล้วนะคะ จะสู้เรา เด็ดตอนที่ต้นเขา กิ่งเขาแก่ๆไม่ได้นะคะถ้ากิ่งแก่ๆนี่ จะงอกไวนะคะเพื่อนๆงอกไวแล้วก็ กิ่งก็จะงามไวนะคะแล้วก็เลือกเอาแต่พวกที่ จ่อดอกอย่างเงี้ยก่อนเวลาตัดนะคะ ไอ้พวกที่ยังงามอยู่ก็เก็บไว้ก่อน เลือกเอาที่มันจะเสียหายออกไปก่อนส่งลูกค้าไปก่อนนะคะ เนี่ยอยู่เพิ่งตัดไปไอ้พวกนี้เนี่ยเดี๋ยวอีกสัก7 วันเขาก็ขึ้นมาใหม่ แล้วก็เก็บเป็นรุ่นใหม่ต่อไปนะคะ เดี๋ยวไปดูอีกแปลงนี้พาตัดดอกดูนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆเห็นโหระพาอิ๋วแปลงนี้ไหมคะ หญ้ากับโหระพา งามพอๆกัน อันนี้อิ๋วปลูกข้างบนให้เป็น ฟักแฟงนะคะ แปลงนี้ดอกจะเยอะมาก ถ้าเพื่อนๆมีสภาพเจอสภาพแบบนี้ ถ้ายังไม่ได้ตัดขายลูกค้ายังไม่สั่งเพื่อนๆก็ตัดออก ตัดช่อออกอย่างนี้เลยค่ะ ออกเป็นช่อๆอย่างนี้นะคะ ช่อดอก อันนี้เราจะรักษาไม่ให้ต้นเขาโทรมนะคะ ตัดลงลึกหน่อยก็ได้ นี่ ค่ะ ถ้าเราไม่ได้ขาย ถ้าเรามีปลูกไว้กิน เพื่อนๆก็ ตัดออกเพื่อว่า เขาจะคงความสวยอยู่เสมอ มียอดให้เรางามๆ เพราะว่าโหระพานี้เราจะส่วนมากเราจะใช้ ใบกินเป็นอาหารเนาะ นี่อู้หอม นี่ อย่าให้เขามีโอกาสได้ขึ้นเยอะนะคะไม่งั้นต้นเขาจะโทรมและใบเขาก็จะเล็กลงนะคะเพื่อนๆถ้าเขามีดอกนะคะ ถ้าเกิดว่า ไม่มีดอกใบจะใหญ่ค่ะ นี่ตัดทิ้งเลยไม่ต้องเสียดายนะคะ นอกจากว่าเพื่อนๆจะเอาไว้ขยายพันธุ์เพื่อนๆก็ค่อยๆเอาเก็บไว้เป็นต้นๆเอานะคะ แล้วพอเขาแก่แล้วเพื่อนก็มาตัดไป เขย่าทำพันธุ์นะคะ นี่ประมาณนี้ อันนี้เป็นการดูแล ในเบื้องต้นเพื่อนๆบางคนก็คงจะรู้แล้วนะคะ อันนี้สำหรับคนที่มือใหม่ไม่รู้เนาะ นี่ค่ะ เป็นการ รักษาเพื่อให้เขาอยู่กับเราได้นานๆนะคะ ส่วนมากแล้วปัญหาส่วนมากมันก็จะเป็นแต่พวกเชื้อราเนี่ยแหละค่ะ ที่จะทำให้ใบของเราไม่สวย แล้วก็มีหนอนผีเสื้อกลางคืนจะ มาวางไข่แล้วก็ห่อใบเราเข้า แล้วก็ทำให้ใบเราไม่สวยขายไม่ได้ราคานะคะ เป็นปัญหาหลักของโหระพา ก็คือราน้ำค้างกับหนอนแค่นั้นเองค่ะ นอกนั้นเราก็คอยตกแต่งอยู่บ่อยๆหมั่นใส่ปุ๋ยคอกบ่อยๆนะคะ เท่านี้เพื่อนๆก็จะมีโหระพาเอาไว้ กินหรือไว้ขายสวยๆใบสวยๆอย่างนี้ไว้ตลอดนะคะ โอเคสำหรับคลิปโหระพาของอิ๋วก็มีประมาณนี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ